สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูหญิงนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้หน่วยที่แปดค่ะ แล้วคุณครูจะพานักเรียนไปฟังนิทานเกี่ยวกับภาษาถิ่นกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขี้จุเบเบอะขี้จุตาลาลาขี้โมเบเบไอ แฟนจ้า
พี่ทรงไทย
พี่มานะจ๊ะ
พี่ทรงไทย
เร็วนะ ขี้ตัวเบเบอะ
พี่ทรงไทย
จุตาลาลา
พี่ทรงไท
จะ
ย
โอ้ยเรียกเบาๆก็ได้ครับ
ก็ชมพู่กับน้อยหน่าเรียกพี่ทรงไทยอยู่ตั้งนาน พี่ทรงไทยก็ไม่ได้ยินพวกเรา ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ล่ะค่ะ
แล้วทั้งสองคนมีธุระอันใดกับพี่ทรงไทยหรือครับ
พวกเราบังเอิญผ่านมาและได้ยินเสียงเพลงที่พี่ทรงไทยร้องเมื่อตะกี้นะคะ เนื้อเพลงมีคำแปลกๆ พวกเราอยากจะรู้ความหมายนะคะ ว่ามันคืออะไร
ที่ร้องว่าขี้ตัวขี้จูขี้ฮกแปลว่าอะไรคะ คำพวกนี้เป็นภาษาอะไรหรอ
อ๋อคำพวกนี้ก็เป็นภาษาไทยของเรานี่ละครับแต่ว่าเป็นภาษาถิ่นนะครับ
ภาษาไทยถิ่นเหรอคะ
ใช่ขอรับภาษาไทยถิ่นเด็กๆทราบไหมขอรับว่าภาษาที่เราใช้พูดกันในชีวิตประจำวันมีทั้งภาษาไทยกลางและภาษาไทยถิ่น ภาษากลางหรือภาษาราชการเป็นภาษาที่เราใช้สื่อสารกันทั่วประเทศ ทั้งในการติดต่อราชการและการเรียนการสอนในโรงเรียนเรียกว่าภาษาไทยมาตรฐานขอรับ
แล้วภาษาไทยถิ่นล่ะคะเป็นยังไง
ภาษาไทยถิ่นคือภาษาไทยที่ใช้ในท้องถิ่นต่างๆของประเทศไทยเป็นภาษาพื้นเมืองหรือภาษาดั้งเดิมที่ชาวบ้านในท้องถิ่นใช้พูดจาสื่อสารกันซึ่งแสดงลักษณะเฉพาะหรือเอกลักษณ์ของคนในท้องถิ่นนั้นๆ ภาษาไทยถิ่นแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆคือภาษาไทยถิ่นกลางภาษาไทยถิ่นเหนือภาษาไทยถิ่นใต้และภาษาไทยถิ่นอีสานอย่างในเพลงที่น้องๆได้ยินพี่ทรงไทยร้องและสงสัยนั้นมีภาษาไทยถิ่นในนั้นด้วยนะครับคำว่า ขี้ตัว ขี้จุและขี้ฮก มีความหมายว่าขี้โกหกนั่นเองขอรับขี้ตัวเป็นภาษาไทยถิ่นอีสาน ขี้จุ เป็นภาษาไทยถิ่นเหนือและขี้ฮกเป็นภาษาไทยถิ่นใต้ขอรับ
โอ้โห ภาษาไทยของเราเนี่ยมีความหลากหลายในภาษามากเลยนะคะ ได้ฟังแบบนี้แล้ว น้อยหน่าอยากจะรู้จักภาษาถิ่นต่างๆให้มากขึ้นแล้วสิ
สบมสบายมากครับตามพี่ทรงไทยไปตะลุยทั่วทุกถิ่นไทยกันเลย จุดหมายแรกของเราก็คือภาคเหนือ
ไปกันเลยค่ะ เจินมาแอ่วบ้านเฮาเจ้าเหนือของกินล่ำกะนาด
เขาพูดว่าอะไรเหรอคะพี่ทรงไทย
เขาพูดว่าเชิญมาเที่ยวบ้านเราชาวเหนือของกินอร่อยๆมากนะครับ
เจิน
เชิญ
แอล
เที่ยว
เฮา
เรา
เจ้า
ชาว
ล่ำ
อร่อย
เดี๋ยวเราไปรู้จักภาษาถิ่นภาคอื่นๆกันต่อเลยดีไหมครับ
งั้นเรามุ่งตรงไปที่ภาคอีสานกันเลยนะคะ
ไปเลย
เซิ้นมาเที่ยวอีสานบ้านข้อย ของกินแซ่บหลายๆเด้อสิบอกให้
เขาพูดว่าอะไรเหรอคะพี่ทรงไทย
เชิญมาเที่ยวอีสานบ้านเราของกินอร่อยมากๆนะจะบอกให้นะครับ <laughs>
เซิ้น
เชิญ
ข้อย
เรา
แซ่บ
อร่อย
หลายๆ
มากๆ
จุดหมายต่อไปของเราภาคใต้นะครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เชิญเที่ยวปักใต้บ้านชานของกินร้อยจังหู้
เขาพูดว่าอะไรเหรอคะพี่ทรงไทย
เชิญมาเที่ยวภาคใต้บ้านเราของกินอร่อยๆมากนะครับ
ชาน
เรา
ร้อย
อร่อย
จังหู้
มากๆ
เอาละครับพี่ทรงไทยจะมาชวนน้องๆมาเล่นทายคำภาษาถิ่นภาคต่างๆกันนะครับ พี่ทรงไทยจะพูดศัพท์เป็นภาษากลางและภาษาเหนือส่วนชมพู่พูดภาษาอีสานและน้อยหน่าพูดภาษาใต้ดีไหมครับ
ดีค่ะพี่ทรงไทย
ดีค่ะพี่ทรงไทย
คำว่าพูดภาษาเหนือคืออู้
ภาษาอีสานคือ ว่าว
ภาษาใต้คือแหลง
คำว่าดูภาษาเหนือคือพอ
ภาษาอีสานคือ เบิง
ภาษาใต้คือแล่
คำว่าเวลาเช้าภาษาเหนือเมื่อเจ้า
ภาษาอีสานคือ เมื่อเศร้า
ภาษาใต้คือหัวชาว
คำว่ารถจักรยานภาษาเหนือคือรถถีบ
ภาษาอีสานคือ รถจักรยาน
ภาษาใต้คือรถทีบ
คำว่าอ้วน ภาษาเหนือคือ ตุย
ภาษาอีสานคือ พี
ภาษาใต้คือ พี่
จะเห็นว่าคำบางคำมีการใช้คำเดียวกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่สำเนียงพูดนะครับ
อืม ยังมีภาษาไทยถิ่นต่างๆ ที่พวกเรายังต้องศึกษาค้นคว้า และจดจำกันอีกเยอะเลยนะคะ
ใช่ใช่ เราเป็นคนไทยต้องรู้รอบเรื่องภาษาไทย ถ้าอย่างนั้นชมพู่กับน้อยหน่าคงต้องขอตัวไปห้องสมุดเป็นการด่วน เพื่อศึกษาค้นคว้าภาษาไทยถิ่นต่างๆ ให้มากกว่านี้แล้วล่ะค่ะ
ดีมากครับ ถึงอยู่ถิ่นไหน พูดภาษาไทยถิ่นใด เราฟังกันรู้เรื่อง เพราะเราเป็นคนไทยอยู่เมืองไทยเหมือนกัน รักและสามัคคีกันให้มากๆนะครับ
สนุกไหมคะ นิทานเกี่ยวกับเรื่องภาษาถิ่นของแต่ละท้องถิ่น เมื่อเด็กๆได้ฟังนิทานกันแล้วนะคะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูค่ะ ภาษาถิ่นในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ยังมีอีกมากมายหลายคำเลยนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนหาคำในแต่ละท้องถิ่น มาเขียนลงในตารางดังตัวอย่างนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ แบ่งตารางลงในสมุดของตนเองนะคะ เป็นสี่ช่องตามตัวอย่างนะคะ แล้วก็ให้หาคำที่เป็นภาษาถิ่นของแต่ละท้องถิ่น ทั้งสี่ภาคมาเขียนลงจำนวนสิบคำนะคะ ตัวอย่างของคุณครูเช่น คุณครูเขียนคำว่ารีบในภาษาถิ่นกลาง ภาษาถิ่นเหนือคำว่ารีบ คือคำว่าฮีบ หรือฮีบฟั่งค่ะ ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่าฟ้าว และภาษาถิ่นใต้ ใช้คำว่าแขบ ซึ่งทั้งหมดนี้มีความหมายว่ารีบเช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆลองไปฝึกหาค้นคว้ากันจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ แล้วเรามาลองดูนะคะว่าใครจะสามารถหาคำได้หลากหลายมากกว่ากันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ